สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับบูก็ภาพของ Q2 ของ ADVANC เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับในกลุ่มของ telecom ที่ค่อนข้างสดใสเลยนะครับเรามองว่ากำไรปกตินะครับในไตรมาส
ครับ
2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,250 ล้านนะครับซึ่ง มันจะดีกว่าที่เราเคยคาดหมายเอาไว้เนี่ยประมาณ 5% ซึ่งมันเติบโตได้กว่า 9% year on year แล้วก็ 8% Q on Q นะครับ
ครับ
โมเมนตัมนี้เนี่ยหลักๆเลยมาจาก 2 เรื่องนะครับคือ 1 การแข่งขันลดลง 2 ก็คือ ADVANC เนี่ยเขาคุมต้นทุนได้ค่อนข้างดีนะครับ ในฝั่งของตัวการแข่งขันลดลงเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เป็นปัจจัยบวกเลยใน quarter นี้ที่เราเริ่มเห็นแบบชัดเจนมากๆนะครับก็คือในฝั่งของตัวค่าบริการต่อเลขหมายต่อเดือนนะครับใน quarter นี้เนี่ย
ครับ
ADVANC เริ่มกลับมาเติบโตในลักษณะของ QQ แล้วทั้งตัวธุรกิจมือถือแล้วก็เน็ตบ้านนะครับอันนี้เนี่ยก็เลยเป็นสัญญาณบวกในฝั่งของตัวรายได้แม้ว่าในขาของ
ครับ
short term เนี่ย ด้วย Impact ของมันเป็นช่วง low season ของตัวฤดูท่องเที่ยวแล้วก็ ช่วงของการปรับราคาเนี่ยมันอาจจะทำให้ลูกค้าอาจจะไหลออกไปบ้างทำให้ Net Add ใน quarter นี้อาจจะ ติดลบอ่อนๆแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าขาของตัวภาพรวมของยอดขายเนี่ยมันก็ยังคงโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q โมเมนตัมนี้เนี่ยเราคิดว่ายัง keep ไปต่อในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ด้วยเพราะว่า แรงกดดันในเรื่องของตัว Net Add ที่จะลดลงเนี่ยเราคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นขาบวกของฝั่งของรายได้นะครับอันที่ 2คือฝั่งของตัวต้นทุนต้องบอกว่าในฝั่งตัวต้นทุนที่ลดลงใน
ครับ
quarter นี้ที่ชัดเจนมากๆนะครับก็คือฝั่ง SG&A to Sales quarter นี้เนี่ยเราคิดว่าจะลงประมาณ150 basis point ในลักษณะของ year on year แล้วก็90
ครับ
basis point ในลักษณะของ Q on Q แรงช่วยหลักๆเนี่ยต้องบอกว่ามาจาก marketing cost ที่ต่ำลงเพราะว่าภาพของการแข่งขันในช่วงของ True เองเขาก็มองว่าการที่จะไปรุกในแง่ของการทำโปรโมชั่นหรือว่าการทำการแข่งขันด้านราคาเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัว ADVANC เองเนี่ยก็ลดในแง่ของตัวค่าใช้จ่ายการตลาดลงไปด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ภาพของตัว
ครับ
marketing cost เนี่ยมันลงไปค่อนข้างเยอะในลักษณะของ year on year แล้วก็ Q on Q นะครับอันที่2ก็คือการที่ ADVANC เองเนี่ยเขาก็พยายามรัดเข็มขัดมากขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกช็อปต่างๆก็พยายามจะ มองแนวโน้มที่อันไหนมา save cost ได้ก็พยายามจะคอนโซลกันแล้วก็ save cost ดังกล่าวลงไปตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ผังแอดมินก็ลดลงไปด้วยเช่นเดียวกันภาพโดยรวมมันจึงดีทั้งสองขาเลยคือ
ครับ
Service Revenue แล้วก็ขาของตัว Margin โมเมนตัมเนี้ยเราคิดว่ามีโอกาสไปต่อด้วยในช่วงครึ่งหลังเพราะว่าอย่าลืมว่าครึ่งหลังเนี่ยจะมีอานิสงส์ปัจจัยบวกทั้งขาของรายได้ที่น่าจะเห็นการโตในฝั่งของตัว Service Revenue ที่เร่งขึ้น
ครับ
ฝั่งของตัวต้นทุนเนี่ยจะมีปัจจัยบวกเรื่องของค่าไฟที่รับรู้เต็มไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมครึ่งหลังเราคิดว่าดีกว่าครึ่งแรกแน่ๆแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ประมาณการทั้งปีของเราเนี่ยมีโอกาสเกิด upside ได้ด้วยประมาณ 2-3% จากประเด็นตรงนี้
ครับ
ขณะที่ short term ภาพ earning ที่ดีก็ส่งผลบวกมาต่อในฝั่งของตัวปันผลที่มีแนวโน้มจะดีต่อเนื่องด้วยนะครับเราคาดว่าน่าจะจ่ายได้ในครึ่งแรกเนี่ยประมาณ 3.75 บาท ยิวเนี่ยประมาณ 1.8% ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับในระดับนี้
ครับ
ก็ทำให้เรามองว่า timing ตรงนี้ยังสะสมได้ต่อสำหรับหุ้นตัวนี้แล้วก็ยังคงเลือกเป็น top pick สำหรับกลุ่มนี้มือถือนะครับ
ครับก็ชัดเจนนะครับว่าเราเริ่มเห็นภาพบวกของอุตสาหกรรมที่ ดีขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มส่งผลบวกมายังกำไรนะครับโดยเฉพาะคีย์หลักที่ผมอยากให้ดูเลยก็คือตัวรายได้ค่าบริการเฉลี่ยต่อเลขหมายนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่า ARPU นะครับก็เริ่มขยับขึ้นแล้วในธุรกิจหลักๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ช่วยหนุน earning อย่างต่อเนื่องนะครับเราคิดว่าตัวจุดนี้แหละจะเป็นจุดที่สร้าง positive surprise ให้ตลาดด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าธุรกิจสื่อสารเนี่ยต้นทุนมัน fix เกือบหมดนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่รายได้โตขึ้นมาได้เนี่ย ส่วนที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยจะวิ่งลงสู่กำไรแทบจะทั้งหมดเลยนะครับก็ลองติดตามกันสำหรับ ADVANC นะครับผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจะทำให้ True มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็วันนี้เราคุยถึง ADVANC นะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะหยิบ True ขึ้นมาเล่าให้กับทุกท่านฟังเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ณัฐมากครับ
ครับสวัสดีครับ